สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นชุดเกี่ยวกับการใช้งานตัว Template Revit 2020 นะครับที่ท่านได้สนับสนุนทางเพจไปนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วิธีการอธิบายถึงหลักการการใช้งานนะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกครับ ในส่วนของตัว CSI Masterformat เนี่ยที่ผมนำมาใช้ก็คือว่ามันคือรหัสหมวดหมู่งานก่อสร้างนะครับ ที่เขาใช้กันเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ก็จะแบ่งออกมาได้ทั้งหมด 16 Division นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ตัว Concrete ตัวก่ออิฐอะไรไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 16 Division คราวนี้แต่ละ Division เนี่ยทำไมต้องกำหนดตัวเลขในการตั้งชื่อนะครับ ตัวเลขจะช่วยให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้น อย่างสมมุติว่าผมต้องการหมวดหมู่ที่เป็นงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้ผมขอไปดูงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้ผมจำไว้ละ สมมติว่าผมต้องการเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเก้าอี้สนามเพื่อจะวางในโปรเจกต์ของผม เพียงแค่เราจำชื่อรหัสนะครับ 12520-M01 เราก็มาเปิดตัว template ของเรานะครับโฟลเดอร์เก็บ template จากนั้นเข้ามาหน้าที่ Family Library นะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่อง Search ค้นหานะครับ 12520-M01 กด Enter นะครับ พิมพ์ตัวไหนตกไปหรือเปล่า นี่นะครับ มันก็จะปรากฏเฟอร์นิเจอร์ให้เรานะครับ คราวนี้การนำมาใช้งานเนี่ย ให้เราเปิดหน้าโปรเจกต์ของเราค้างไว้ เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าโฟลเดอร์ เราก็เพียงลากตัวเฟอร์นิเจอร์นี่ครับเข้ามาในหน้าโปรเจกต์ของเรา กดวางลงไปเลยนะครับ ผมก็ได้เก้าอี้สนามมา 1 ตัวแล้วครับ เห็นไหมครับว่าการกำหนดตัวโค้ด Division เนี่ย มันช่วยให้เราค้นหางานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมเลยใช้หลักการนี้มาช่วยในการตั้งชื่อโค้ดนำหน้านะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปแรกนะครับ ก็ประมาณนี้